สวัสดีครับ ตัวนี้เป็นรีวิวชิวของ เอ็ม เอส เอ็กซ์ นะครับทรง CB นะครับ ตัวนี้รีวิวตำหนินะครับ ตัวตำหนิเอามาเซลล์นะครับ ถ้าอยากได้ตัวใหม่ยังไงผ่านได้เลยนะครับผม อันนี้มารีวิวตำหนิให้ดูนะครับ ว่ามันมีตำหนิตรงไหนยังไง แจ้งราคานะครับ ราคาปกติอยู่ที่ หกร้อยห้าสิบ นะครับ มันมีตำหนิเรื่องสีนะครับผม ส่วนเรื่องวัสดุไม่มีปัญหานะครับ มีปัญหาเรื่องสีการโค้ดสีมามีตำหนินิดหน่อย แล้วก็มีรอยถลอกเวลาขนส่งนะครับ จากการขนส่งพวกนี้เราก็เอามาเซลล์กันนะครับ ราคาปกติอยู่ที่ หกร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ตัวนี้จะเซลล์เหลืออยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบเก้า บาท เดี๋ยวมาดูตำหนิครับว่าเป็นยังไงนะครับที่ต้องเอามาเซลล์ อย่างตัวนี้นะครับที่คัดมาเนี่ยคือตัวเนี้ยน่าจะเยอะสุดละ โค้ดสีตรงนี้นะครับผม สีจะดูมีริ้วรอยนะครับ ก็คือเหมาะกับใครที่จะเอาไปทำต่อหรือว่าจะเอาไปเปลี่ยนสีนะครับ ล้างสีขูดสีพ่นทับใหม่ได้เลยนะครับผม ประมาณนี้นะครับ หกร้อยห้าสิบ เหลือ สี่ร้อยห้าสิบเก้า แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็จะอยู่ตรงมุมตรงนี้นะครับ ทั้งสองด้านเลยนะครับ มุมตรงนี้นะครับ จะมีรอยนะครับ จะมีรอยตรงนี้นะครับ รอยตรงมุมตรงนี้นะครับ รอยตรงมุมตรงนี้ เดี๋ยวอาจจะเล่นไฟนิดนึงนะครับ นี่นะครับ จะเป็นเฉพาะลังของสีแดงนะครับ ก็คือสีอื่นปกติไม่มีปัญหาครับ ส่วนสีแดงแล้วก็คัดที่ตัวมีปัญหาออกมาเซลล์ให้เลยนะครับผม ดูแล้วไม่ผ่านนะครับ ขายเป็นราคาเซลล์ดูก่อนนะครับ เหลือ สี่ร้อยห้าสิบเก้า บาทนะครับ อ่า ตัวนี้มีแค่นี้ครับ สองด้าน อ่า อันนี้จะเป็นรอยด่างนิดนึงนะครับ เห็นไหมครับ เป็นรอยด่างนิดนึง ตรงมุมอย่างเงี้ยครับ ตามมุม โอเค ตรงนี้นะครับ มุมพวกนี้นะครับ เดี๋ยวผมเพิ่มแสงนิดนึง โอเค มุมตรงนี้นะครับ รอยตะเข็บอาจจะไม่เนียบมากนะครับ ก็เซลล์กันไปครับ อ่า ตรงนี้อีกจุดหนึ่งนะครับ ติดสติกเกอร์ก็ได้ครับ หรือใครไม่ซีเรียสเนี่ย คือการใช้งานเนี่ยไม่มีปัญหาเลยนะครับ ขับขี่ไกลๆเนี่ย เผลอๆรถบางคนแบบว่าอาจจะเป็นรอยมากกว่านี้ก็ได้นะครับ สี่ร้อยห้าสิบเก้า บาท เอาไปเปลี่ยนได้เลยครับ ถ้าใครไม่ซีเรียสนะครับ แต่มันมีรอยนะครับ เราก็เซลล์กันไปครับ สบายใจกว่านะครับ นะครับ หลายๆท่านอาจจะไปลงไปแปะมาแล้วนะครับ ก็อาจจะเป็นรอยเยอะกว่านี้ก็ได้ครับ เอาไปเปลี่ยนนะครับ อ่า อย่างตัวนี้ ตัวนี้ที่ผิวนะครับ สังเกตนะครับ จะเป็นรอยตามมดอยู่นะครับ มีปัญหาเรื่องสีนิดหน่อยครับ เอาไปทำใหม่ได้ครับ ไม่ยาก เนื้องานเหมือนเดิมนะครับ เอ บี เอส วัสดุโรงงานอยู่แล้วนะครับผม เป็นเกรดอุตสาหกรรมอยู่แล้ว การใช้งานคงทนครับ ไม่แตกเปราะอยู่แล้ว มีปัญหาเรื่องสีตรงนี้ครับ สีถลอก ส่วนมากจะเป็นมุมนะครับ มุมตรงนี้กับตรงนี้นะครับ สองด้าน ด้านนี้ก็จะเป็นนิดนึงครับ รอยดำๆ อันนี้น่าจะขัดออกนะครับ แต่อันนี้ตามมดก็อาจจะต้องขัดแล้วทำสีใหม่นะครับ ก็ใครที่จะเอาไปโมไปทำต่อนะครับ แนะนำเลยครับ ราคาถูกมาก ดูตัวต่อไป เป็นเฉพาะสีแดงนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่ง อ่า ตรงนี้นะครับผม ก็จะมีรอยสีตรงนี้นะครับ ถลอก สบายใจกว่าครับ อันนี้น่าจะขัดออกนะครับ สีดำๆ แต่ตรงมุมตรงนี้ก็จะมีรอยด่าง ตรงมุมตรงนี้นะครับ ก็จะมีรอยด่างนิดนึง อ่าตรงนี้ก็มีรอยนะครับ ตำหนิประมาณนี้ครับเซลล์จากหกร้อยห้าสิบเหลือสี่ร้อยห้าสิบเก้านะครับ ที่คัดกันมาเนี่ยก็เนี่ยแหละครับตัวนี้ อันนี้คือหนักสุดละ ทำสียังไงก็ทำสีใหม่ก็ไม่มีปัญหาอยู่แล้วครับเนื้องานเหมือนเดิมนะครับผมทนร้อนนะครับทนร้อนทนแรงขีดข่วนไม่แตกหักไม่เปราะง่ายอยู่แล้วนะครับผมตัวนี้ชิล เอ็ม เอส เอ็กซ์ ทรง CB นะครับผมใช้กับโมเดลตัวเก่านะครับตัวรุ่นที่เป็นตัวไฟกลมนะครับปี สองพันสิบสี่ ถึงปี สองพันสิบหก นะครับผมวัสดุ เอ บี เอส ทนแดดทนฝนนะครับราคาย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับตัวนี้เป็นตัวมีตำหนินะครับหกร้อยห้าสิบ บาทเหลือ สี่ร้อยห้าสิบเก้า บาทนะครับถ้าอยากเห็นรูปมุมไหนเพิ่มเติมยังไงนะครับขอดูหน่อยขอดูรูปชัดๆหน่อยอย่างนี้นะครับแจ้งมาที่น้องแอดมินได้เลยนะครับผมขอดูสัก สองสาม ตัวเอามาเทียบกันหน่อยตำหนิประมาณนี้เดี๋ยวผมเอาไปใส่เลยผมจะไม่ทำสีละได้ไหมมีตัวไหนคัดให้หน่อยมาก่อนได้เลือกก่อนนะครับผมมีเฉพาะสีแดงนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ